ก็บอกข่าวดีเรื่องอายง
อะเปิดเต็ม
ตอนนี้
อะเด้งดึงอะเด้งดึง
โอ้ยฟองใจดีวันนี้เป็นข่าวดีโชคสามชั้นถึงตัวน้องแล้ว
อะเด้งดึงเพิดเต็มเด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึงเพิดเต็ม
ใช่แป๊บนึงนะหมามาดูลิเกด้วยฟอง
นะคะ
ใจเขียวอ่ะโอ้
ไหนจ๊ะ เป็นไงจ๊ะสวัสดีค่ะพี่
ฟอง แหม คนดู
ธิดา
ยุไอ้ฉันเอาหมาจนได้เลยกันด้วย
มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้เด้งดึงกับแม่ฝันบ้างนะ
โอ้ ฟอง
มีใครอยากช่วยตุงให้หนูบ้างไหม
ฉันไม่ใช่ผัวไอ้เขียวหรอกตามแม่
สะสมไว้งานไหว้คร
ขอแก้ข่าวด้วยฉันไม่ใช่ผัวไอ้เขียว
ู ป้าแน
ไอ้เขียวเมียฉัน
น ป้าแนนจ๋า
แก้ยังไงกู
มาช่วยสะสมหน่อยเร็ว
เราไม่นึกว่าอีเขียวจะมีตัวตนอยู่ที่นี่ครับ
หัวสวย
พี่อยากเป็นคนภาคเลย
หัวสวยไหมคะ
อาจจะถามฟองโชคสามชั้นหมายความว่า
หัวน้องสวยไหมคะ สวัสดีป้าหน่อยค่ะ
วันนี้อายงเดินทางกลับจากบ้านเองใช่ไหม
ได้เลยพี่ธิดาบอกแล้วนั่นน่ะ
จะกลับวัดระหว่างกลางทางไปเจอองค์เจ้า
อันนั้นน่ะ
เจ้าเกิดการต่อสู้
ป้าแนนป้าแนนอยู่ไหนโอ้
แสงมณีปีชวาแสงมณีเนี่ยโอ้โห
แม่โอเอแม่โอเอไหม
ไม่นึกไม่ฝันเลยทีแรกพี่คิดว่าเราจะช่วยใครไปช่วยองค์แสงมณี
ฮะ เออะไรแป๊บนึง
ฝ่าบาทชื่นชอบพอยงชนะปุ๊บ
เอไหมเอไหม เอ
รับอายงเป็นทหารเลย เท่านั้นไม่พอแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ให้ยงเป็น แป๊บหนึ่งเลยหมอหน้าเปลี่ยนใหม่ โอ้โหเอาคนเป็นอำเภอก็ไม่เอามานะเอาคนเป็นหวัดมาตีแล้วนะ
อะเอ
ก็สมรักวันนี้ไม่สบายนะครับไปหาหมอมาแล้วบอกเกี่ยวกับปอด
อะเอ
พอไปหาหมอปุ๊บหายเลยไม่ได้ไข่หายปอดหาย ครับผม
ตุ๊กตาน้อยมาช่วยกันตุงให้เด้งดึงกันนะคะ
ตอนนี้หมอให้น้ำยา น้ำเกลือมา2 ขวดโซดากระปุกหนึ่งหมด
เอเอเอไหมเอไหมคะเอไหมคะ
อุ้ยคอ มีอย่างนี้นะฟอง
เอเอเอาอะไรแม่อยู่นี่แม่โอ
ระหว่างที่จะถึงไหนแล้วยงถึงไหนแล้ว
เอ
องค์ฝ่าบาทเท่านั้นไม่พอ องค์ฝ่าบาทแสงมณีแต่งตั้งให้ยงนั้นเป็นออกหลวงวิรยุทธ์คนที่สองน้องโอ้โห
เปลี่ยนเพิดนะแม่นะเปลี่ยนเพิดก่อนนะ
ยังไม่พอน้อง
เปลี่ยนเพิดไหมยายเปลี่ยนเพิดหน่อย
พอรับราชการเนี่ยปุ๊บฝ่าบาท
เปลี่ยนเพิดก่อนนะ
ยกพระหลานหลวงให้เป็นผู้แต่งงานกับเจ้ายง
จะได้นอนสบายๆนะคะ แม่เปลี่ยนเพิดให้นะ
โอ้โหเท่านั้นแหละ แต่ยงบอกว่าขอถวายคืนไว้ก่อน
เพิดเต็ม ไม่ลอง
ยงบอกว่ายงอยากจะบวชก่อนบวชแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่
เปลี่ยนเพิด ลุงขวัญใจน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ <laughs> พี่แนนใครเล่นต่อพี่แนน
เป็นไงน้อง ยงก็อยากจะบวชองค์ฝ่าบาทก็แต่ง เป็นนาคหลวงน้องโอ้โห ยังน้องยังไม่พอ
พี่แนนเล่นเองหรือว่าลูกเล่น หรือว่าน้องเล่น
เท่านั้นไม่พอเป็นนาคหลวงอยากจะทำอะไรจะปล่อยนกปล่อยหมูปล่อยหมาปล่อยเขียวปล่อยอะไรก็ได้
ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้หนูเถอะ ช่วยกันสะสมตุงให้ขวัญกันเถอะ
ปล่อยได้หมดเลยรู้ไหมนาคหลวงขอปล่อยอะไร
ขวัญยังได้ตุงน้อยอยู่เลยอ่ะ
ปล่อยนักโทษติดคุกตั้งแต่20 ปีถึงตลอดชีวิต
อีก 59 ใบเอง
ให้เป็นอิสระเอ็งรู้หรือเปล่า ตอนนี้ ไอ้ยุทธเป็นอิสระแล้วน้อง
ช่วยกันได้นะคะสวัสดีพี่บอยด้วยค่ะ
โอ้โห ยัง น้อง
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
โอ้โหแล้วพี่ก็ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ด้วย พี่ได้เป็นทหาร
ในระหว่างที่เฉยอยนั้น
ป้าแนนเล่นเองหรือเปล่าป้าแนนขายของไหมน่ะ
กำลังบอกข่าวดีกับฟองจันทร์ครับ
หาลิเก
ว่าลูกชายนั้น
งานบวชนาคหลวง
ได้รับราชการเป็นทหารเจริญรอยตามผู้เป็นพ่อ
เปลี่ยนเพิดก่อนนะคะคนสวย
และกำลังจะรีบบวช ได้ไปถึงนาคหลวงขององค์แสงมณี
ตัดชุดงามๆ
เจ้าโยงนั้นเดินร้องไห้กลับมา
ที่ใส่
เมื่อเห็นแม่ครับ
ที่ใส่ปูน
กระดาษเปียกน้อย
มาแล้วนาคหลวง นาคหลวงนาค โยง
เห็นลูกร้องไห้
ยงเป็นไร
สร้างความแปลกใจกับฟองจันทร์เป็นยิ่งนัก
โอ้พ่อคุณ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเบื้องหน้า
แต่เขาว่าดีใจก็ร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้ที่ดีใจใช่ไหมลูก
ไม่ต้องห่วง
ใจจะได้บวช
ไม่ต้องห่วงลุงบอกข่าวดีหมดแล้ว เดี๋ยวลุงจะแวะไปวัดบ้านมะค่าสักหน่อยหนึ่งไปเอาของวัดมาซักเสียงาน
เอาหม้อมาเรื่อยๆนะจะทำแกงสักได้9 หม้อ